ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยลอุปสรรคขาใดๆ ความรักเหมือนโคถึกกำลังคึกพิขังไว้ ก็โลดจากคอกไปบ่ยอมอยู่ ณ ที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่งบ่หวนคิดถึงเจ็บกาย
นางมาแล้วไซร้ แต่ฉันใดจึงไม่พูดจา
นางยังงงงวยด้วยเรื่องมนตรา แต่ตัวข้าจะแก้ ดูก่อนนะนางมัทนา หากองค์สุเทพเอ่ยถามประการใด เจ้าจงตอบไป แม้เข้าใจไม่เข้าใจก็ตาม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ หากองค์สุเทพนั้นเอ่ยถาม ดิฉันก็จะตอบไปทันที
หากพี่จะกอดวธุและจุมพิตะเจ้าจะว่าไร
ข้าบาทจะขัดฤก็มิได้ ผิพระองค์จะทรงปอง
ว่าแต่จะเต็มฤดีหรือหากดนุกอดและจูบน้อง
เต็มใจมิเต็มตนก็ต้องจะปฏิบัติระเบียบดี
เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้เล่า
ที่เป็นเช่นนี้ เป็นเพราะนางยังงงงวยด้วยฤทธิ์ของมนตรา อันกระหม่อมได้สะกดให้นางทูลตอบตามที่พระองค์ต้องการ
ไม่นะ เราไม่ต้องการนางด้วยวิธีนี้ เราต้องการนางโดยที่นางยินยอมด้วยความเต็มใจ ฉะนั้นแล้ว ขอให้ท่านจงได้โปรดคลายมนต์ให้นางด้วยเถิด ช้าก่อนเจ้าจะไปไหน
ได้โปรดให้หม่อมฉันไปเถิด
หากแต่ข้ารักเจ้าถึงเพียงนี้ แต่ไฉนรับไมตรีที่ข้ามีต่อเจ้า ฉะนั้นแล้วข้าขอให้เจ้าไปเกิดณแดนมนุษย์ ข้าจะให้เจ้าเลือกว่าเจ้าจะเกิดเป็นอะไร
อันโปรดให้เลือกตามฤดีข้า ณ บัดนี้ ขอเป็นซึ่งมาลีรุจิเรขวิไลวรรณ สุดแท้แต่จอมสรวงจะประสิทธิ์ประสาทพรรณ ขอเพียงให้มีครรภ์ธารารื่นระทวยหอม
ก็บุปผาอย่างใดมีที่งามทั้งสี่ อีกทั้งมีกลิ่นส่งไกล แต่ต้องมีหนามไว้ป้องกันมิให้เหล่าเดรัจฉานผลาญยับ
พระโปรดเป็นยอดมาลา เห็นมีแต่ในฟากฟ้าในแดนคนหา ไม้นี้มิได้แห่งไหน
ไม้นี้มีนามเช่นใดเล่า
ไม้เรียกผกากุมภชกะศรีอรุณแสง
ไหน ๆ จะเป็นดอกไม้ หม่อมฉันพอใจเป็นดอกที่ออกนามมา
ด้วยฤทธิ์อันข้าผู้ยิ่งใหญ่ ข้าขอสาปให้นางมัทนาลงไปจุติ ณ โลกมนุษย์ด้วยเถิด
อ้ายดอกนี้ เอ๊ะ เขาเรียกดอกอะไรนะ
นำไปบอกท่านกาลทักษิณดีกว่า เจอดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมแล้วขอรับ
งั้นเจ้าจงพาข้าไปโดยเร็วพลัน ไหนเล่าต้นไม้ที่เจ้าว่า
อยู่นี่ขอรับ ข้าได้ประสบพบเห็นดอกอัศจรรย์นี้
ดูข้ามาพร้อมกัน
อย่ามัวเถียงกันไม่เข้าการ ไปเก็บดวงมันมาให้เราพลัน
โอ๊ย เจ็บจุงเบย
ดีแล้ว ถูกหนามเข้าบ้างก็ดี
ช้าก่อน อย่าตัดมาลีที่งามเช่นนี้ เราอยากใคร่ให้เจ้าขุดไป
โอ๊ย
ไปหยุดก่อน นี่ไม่ใช่ไม้ธรรมดา แต่นี่คือเป็นเทพธิดาที่ถูกสาปให้จุติลงมาจากแดนสวรรค์ บัดนี้เจ้าอย่าร่ำไร ช่วยกันยกไปยังสวน ณ อาสมสถาน
นี่เราเดินมาถึงที่ใดกันแล้วนี่ ถ้าเราเดินไปทางทหารก็คงจะไม่ทัน เดี๋ยวเราจะนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้แถวนี้ก่อน เจ้าจงพาพวกพรานไปหาพระอาจารย์กาลทันศิลป์ก่อน
พระเจ้าค่ะ
อโหระลึกขึ้นแล้วก็สุดจะเสียดาย ได้เคยประสบหลาย มิคละแล้วบ่เคยเห็น กวางงามอร่ามทั่ววรกายะดั่งเช่น ดนูระเริงเล่นจรไล่ ณ วันนี้
ขณะนี้ข้าได้พบที่อยู่ของพระอาจารย์แล้วพระเจ้าค่ะ
ดี ข้าจะได้พักอย่างเต็มที่เสียที
อันภูมินาถเสด็จประพาสพักแรมหนใด
ทรงเดินทางมาเรื่อย พอพระทัยที่ใดก็พักที่นั่น
พระบิดา ข้าเจ้าทาสได้เตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญพระบิดาและท้าวไชยเสนได้เลยนะเจ้าคะ
ตัวเราเป็นเจ้าของบ้านคงต้องขอเลี้ยงท่าน มาเถิดธิดา
เอ๊ะ กูสุบินเห็น หรือว่าจริงนะเมื่อกี้ หรือเทวนารีพระเสด็จณศาลา
พระทอดพระเนตรเห็น ดรุณีวิเศษไสมณีทะเลี้ยงไว้ ดุจจะปริยบุตรี
จะหาวิไลปาน ลือกูก็บอกเคยเห็น และหากว่ากูได้ ดุจจะปริยบุตรี
ข้าขอเชิญท่านเข้าไปในอาสมเถิด
ขอเชิญพระอาจารย์นำทางด้วยเถิด โอ้โอกระไรเลยบ่มิเคยณก่อนการ พอเห็นก็ซาบซ่านฤติลักษณ์บ่หักหาย ยิ่งยนวานิดาและก็ยิ่งจะร้อนคล้าย เพลิงรุมประชุมกายณอุลาบ่ลาลด สาก่อนและนูเห็นณประตูศิลำไลดังหนึ่งจะมีไฟจะลาจากพระอาสน์
โอ้ว่าอนาถใจละไฉนปะนะเป็นฉะนี้ แต่ไรก็ไม่มีมะนะนิดระเหระหน ไม่เคยจะเชื่อว่าราศีนั้นจะสัปดลมาสู่ ณ ใจตน และจะต้องระทมระทวย ครานี้สิพบชายวรรูปวิเศษสาย ใจวาบและหวานปาน ฤดีนั้นจะโรจจะลอย
ถวายบังคมเพคะ ได้ยินว่าพระองค์ทรงกลับมาจากการประพาสป่า แต่แล้วเหตุใดมิเสด็จตำหนักของหม่อมฉันล่ะเพคะ หรือมีคนรั้งไว้มิให้เสด็จได้ ปล่อยให้หม่อมฉันนั่งรอแก้วอยู่ที่ตำหนักของพระองค์ไปสิเพคะ
อันว่าหม่อมฉันหรือจะรั้งพระองค์ไว้ได้ หากพระองค์อยากจะเสด็จ หม่อมฉันก็มิได้ขัดพระทัย
ข้ารู้ที่พระองค์ทรงโปรดเจ้า เป็นเพราะเจ้ามิเคยขัดใจละสิ หญิงใดที่ขัดใจผัว ผัวก็คงมิรักได้นาน ต้องช่างประจบประแจง แต่ตัวข้านี้เป็นถึงธิดากษัตริย์ จึงประจบประแจงไม่เป็น ไหนเลยจะสู้ธิดาพระโยคีได้
อ่ะ อย่านะจันที ว่าจะเธอนั้นเกินไป มามัทนา เราไปกันดีกว่า จะอยู่ไปทำไม ขืนอยู่ไปก็เถียงกันยืดยาวยิ่งใหญ่ หาแก่นสารไม่ได้
อีโสภีมีดี ปากประจบสำออยผัว แหนมึงน่ะเงาหัว บ่มิมีละรู้ไหม ผีกูจะใช้คนจอระยังชนกนาฏ แล้วทูลคดีกาศ ฤาว่าไท้จะดูดาย
ฉะนั้นเรารีบกลับตำหนักกันดีกว่าเพคะ หม่อมฉันมีแผนการดี ๆ จะทูลถวายเพคะ
ชักช้าอยู่ใย เรารีบไปกันเถอะ ข้าละหมั่นไส้อีนางมัทนาเต็มทน
นั่นนางพ่อ เจ้ามีธุระอันใดเล่า หรือว่าเกิดเหตุอันใดแก่จันทีธิดาอันที่รักของข้า
พระราชธิดาทรงรับสั่งให้หม่อมฉันนำราชสาส์นสำคัญมาถวายพระองค์เพคะ
อึไม่ได้การละ จะต้องทำการแก้แค้นให้ลูกข้า ทหาร ทหาร จัดเตรียมทัพ สหัสดีนากุละ แก้แค้นให้ลูกของข้า
นึกเลยว่าจันทีจะแค้นเคืองข้าได้ถึงเพียงนี้ ถึงกับบอกให้พระบิดายกทัพมาตีเมืองเรา และยิ่งตอนนี้มัทนาไม่สบายอยู่ด้วย ข้าว่าข้าจะกลับไปเยี่ยมนาง เดี๋ยวเจ้าไปกับข้านะ สุภาง
พระเจ้าค่ะ
ตามที่ได้ยินมาหม่อมฉันได้ข่าวว่าองค์พระสวามีจะเสด็จกลับพระนครในคืนนี้นะเพคะ
แล้วข่าวการสงครามเล่าเป็นอย่างไรบ้าง
ฝ่ายพระบิดาก็ยังคงยกทัพไปตีทัพของพระสวามีอย่างต่อเนื่อง แต่ทัพของพระสวามีก็ยังคงรับมือได้อยู่เพคะ บัดนี้มีผู้ชายตรงมาที่อุทยานนี่แล้วเพคะ เห็นทีจะเป็นองค์เหนือหัวชัยเสนแน่แล้วเพคะ เร็วเถิดท่านอาจารย์ ท่านจงเริ่มพิธีดังที่นัดกันไว้ พระมเหสีหลบก่อนดีกว่าเพคะ
ตัวมึงนี่ช่างเจรจาสาไถ ยิ่งพูดยิ่งนัว เข้าตัวล่ำไป มึงจะอยู่ใยหนักปัตภี นันทิวัฒนะ จับสุภางค์มัด เอาไปทันที แล้วฆ่ามันให้บรรลัยคืนนี้ คนคดอัปรีมิควรอยู่นาน จงเอามัทนาโฉมจูไปพร้อมกับชู้ของนางโฉมฉาย ฆ่าเสียด้วยไซร้จะได้สมหมายพร้อมๆกันตายไปเคียงคู่กัน
ความท่านนี้เหรอพระเจ้าคะ
ความผิดมันมากนัก จับมันแห่รอบเมืองเล่นเนรเทศออกจากเมืองซะ ทำไมเจ้าจึงทำกับข้าเช่นนี้ ข้านี่รักเจ้าสุดหัวใจ
หม่อมฉันทราบมาว่าเกิดเรื่องบัดสีบัดเถลิงขึ้น แหมแหมแหมน่าเจ็บใจนางมัทนานะเพคะ เสด็จพี่อุตส่าห์รัก มันก็ยังคิดทรยศหักหลัง ไหนจะเรื่องสงครามอีก เอาอย่างนี้ไหมเพคะ ให้หม่อมฉันทูลเสด็จพ่อว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันแล้วให้ยกทัพกลับไปดีไหมเพคะ
เก่งจังนะแม่จันที มีอุบายที่จะห้ามทัพ แต่จะให้ข้ายอมรับคงไม่ได้ คอยดูเถิด ข้าจะบั่นพระเศียรมคธราชามาฝากเจ้าให้ได้
ตาเฒ่าวิทูลมาขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ
ให้มันเข้ามาได้ มันคงจะมีเรื่องสำคัญจริงๆ เจ้ามีเรื่องอะไรถึงรีบร้อนเข้ามาบอกข้า
หม่อมฉันขอสารภาพเพคะ อันที่จริงแล้ว พระนางมัทนามิได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการทั้งหมด หม่อมฉันถูกพระนางจันทีและนางข้าสักรักษ์บังคับให้ใส่ร้ายพระนางมัทนาและสุภางค์ว่าเป็นชู้กันเพคะ
โธ่จริงหรือ เรานี่มันช่างโง่เขลาเสียเหลือเกิน มารู้ความจริงทีหลัง ตอนนี้เราก็ สั่งฆ่าสองคนนั่นไปแล้ว เราอยากตายเสียเหลือเกิน
ช้าก่อนพะยะค่ะ ข้าพเจ้าหาได้ประหารทั้งสองคนนั้นไม่ สุภางค์ขออาสาไปออกรบสิ้นชีวิตในสนามรบ ส่วนพระนางมัทนา ข้าพเจ้าได้ ปล่อยสู่หิมวันแล้วพะยะค่ะ
ข้าแต่องค์สุเทพผู้ยิ่งใหญ่ ณ ตอนนี้ความรักของข้าได้สร้างความเสียใจให้กับข้าอย่างยิ่ง ข้าจึงอยากจะขอวิงวอนให้ช่วยข้าเถิด
ข้าได้ยินคำอ้อนวอนของเจ้าแล้วมีใจสงสารยิ่งนัก ข้าจะนำเจ้ากลับไปสู่ ณ สรวงสวรรค์กับข้า
ฉันมีความรักที่มั่นคงนัก มิอาจทิ้งคนที่หม่อมฉันรักไปได้ หม่อมฉันขอขอบพระทัยพระองค์อย่างยิ่งสำหรับไมตรีจิตที่กรุณาประทานให้ แต่หม่อมฉันคงรับไว้มิได้
มัทนา เจ้านี่แปลกนัก เราชวนเจ้าไปอยู่ ณ สรวงสวรรค์ด้วยกัน เจ้าก็มิไป หรือเจ้าพอใจที่จะทนทุกข์อยู่ที่นี่ต่อไปเล่า ผัวทิ้งก็ยังหวงอยู่ได้ เมื่อเจ้ายังโอหังไม่รับไมตรีจากข้า อยากช้ำใจอยู่เยี่ยงนี้ ข้าก็จะให้เจ้าสมปรารถนา เจ้าจงเป็นดอกกุหลาบรอความรักของเจ้า อย่างนี้นิรันดร์เถิด
โถ ทูลกระหม่อมแก้วของหม่อมฉัน ไม่น่าเป็นเช่นนี้เลย องค์สุเทพและพระสวามีก็ช่างใจร้ายเสียกระไร โธ่ น่าสงสารเสียจริงแม่คุณ
เกิดเหตุอันใดขึ้นนี่ แล้วมัทนาเล่านางอยู่ไหนเสีย แล้วยายเจ้าจึงมานั่งเศร้าโศกอยู่นี่ หรือว่าเกิดเหตุอะไรกับชายาอันเป็นที่รักของข้า
นางมัทนาได้แต่เฝ้าอ้อนวอนให้องค์สุเทพช่วยให้นางพ้นจากความทุกข์ องค์สุเทพจึงชวนนางไปอยู่ด้วยกันบนสวรรค์ แต่นางมีความมั่นคงในความรักจึงไม่ยอมไป องค์สุเทพมิพอใจจึงสาปให้นางกลายเป็นดอกกุหลาบตลอดไป
โธ่
ไม่น่าเลย
ข้ามาไม่ทันหรือนี่ เพราะความโง่เขลาของข้าแท้ มีหัวใจมั่นคงเยี่ยงนางไม่ได้แล้ว ข้าจะนำดอกกุหลาบมัทนาไปปลูกที่วัง เพื่อที่ข้าจะได้อยู่กับนางตลอดไป